ข้าวน้ำพริกกะปิ น้ำพริกกะปิ ปลาทูทอด ฝรั่งกินกับหมู
อันแมงดาอยู่หั่นเหรอ
มึงกินกูจะหมัก
เออ บอกว่าฝรั่งมันเมาเนี่ย
ยำเมา
กินเหล้าเลยเนี่ย
บอกแล้ว
เออ เหล้าขวดดำๆ นี่มึนๆ อยู่ แต่เหล้าสีแดงน่ะเมาเลย ซื้อมาอย่าง
เล่นอ่ะ รอมันนั่นซื้อ กูไม่ได้ซื้อ
It was a 40%.
40% ฝรั่งไม่เมา กินเหล้า 40
มันห่างไหนนะคือเดียวว่ะ
ในห้องน้ำมันพูดได้ เดี๋ยวหา
เหล้า 40 อันเหมือนจะตาย
กูถามนะ เอาเมาน่ะ เมาแล้ว
He drink that every day?
โอ้
Gone.
เออ ก่อน drink every day 40 นี่แหละแม่เมียคนเหนืออยู่เจ้ามาก็กินน้ำพริกกับหน่อ เปิ้นเอาหน่อมาขายก็เลยซื้อน้ำพริกกับหน่อ ฝรั่งก็กินได้ หัดมาตั้งแต่อยู่ประเทศนอกแล้ว ซื้อขนมปังมาหื้อก็บ่กิน กินก็กินอาหารเหนืออาหารไทยกินด้วยกันเนี่ยกะ ซื้อขนมปังมาก็กำขว้างอย่างเงี้ย หมอมกิน สมศรีกะ มันกินนี่แหละ ขนมปังมันกิน มันบ่ซื้อ จะยะกับมื้อยะ ก็เลยก็กินข้าวด้วยกันเนี่ย น้ำพริกกะปิกับหน่อมันเจ้าเนี่ย ลูกกรุงเทพฯ มา เปิ้นเอาหน่อมาขายก็ซื้อ กินด้วยกันเนี่ยกะ ไก่ย่าง หมูย่าง เปาะ
Had enough. Nice food. I can see this, this and this together tastes good.
ไอ้หยัง มากินข้าวลุง เอาฝรั่งกินแล้วมา มากิน มึงไปให้หัวใส่กู
เมา
เมาเหล้าแล้วไอ้นั่นน่ะ
เมา
เมาหรือยัง
ถึงบ้านเลยไหน
เมา
ฮะ
รถมันจะถึงบ้านแล้ว
รถไอ้หยังถึงบ้าน มึงไปไว้ไหน
หน้าบ้าน
มึงเมาเหล้า
ลงมาเมาบ่
แต่ว่ากลัวป่าทั้งไปมึงกำขว้างกับกลัวปะ
เปล่าเลย
ต้มป่า กูเข้าไปแต่ว่าไม่ไปเหรอ
ก็ไปกินหมดอากาศตรงนี้
ปลาทูนี่เอาอะปลาทู มึงกินนี่มึงจะเอาอะไปใส่ถุงอะ ฮะ
ใจเย็น
เดี๋ยวนี้ขยับแพ้ มึงกินข้าว ขยับแพ้ หลานกินข้าว หลานจะไปขายของ มึงนั่งเพ่มึงไงนะ มึงกิน มึงนั่งเพ่ หลานกินข้าว หลานจะไปขายของ
ก็ไปเล็กจับ
โอ้
ซื้อมาผิด
สกอตไบรท์ มึงจะสกอตไบรท์สีเขียวเลย ถ้ามันเออไม่เป็นไรหรอก เอาไว้ฮะ เดี๋ยวมันต้องได้ใจ เดี๋ยวอาจจะคัดหม้อ คัดไห คัดกะละมัง คัดสีล้างจาน ซื้ออย่างสูตรหลัง ไข่ต้ม ไข่ลวก ไข่อย่างนี้เนี่ย มึงจะห่อข้าวไปตัวใหญ่ มึงห่อกล้าห่อไปกินเนี่ย
ได้ห่อ
หืม
ได้ห่อแล้ว
เรียนได้ห่อ ฮะ
กินหน้าเพราะว่า
ขอเข้าไปอย่างเดียว
ปลาทูปลาเทอนี่เนาะ เอาไปตวย มันหนักเลย อาทอดนี่แหละ สามตัว
ทุกเกมกันน่ะ
เกมมึงที่ไหน ลุงเดมึงไปไหน มึงเอากับปลาทูทอดเอาป่ะ มันไปเอาขวดเหล้า ฮะ
เรามาถอน
มึงอย่าถอดนะ มึงจะ แล้วเราก็ทำหมูหรอก แล้วผมกินเข้าไป น้ำพริกนี่มันหัวมันจ๋า มันเค็มกู
มันไม่เอา
เดี๋ยวมานั่งให้มึงอ่ะ
เราหนึ่งข้าว เอาข้าว
ไปกินข้าวเหรอ
ข้าวอย่างนั้น
จ้ะ นี่เราห่ออย่างน้อย
กินส้ม
เอามา ไอ้กินได้ละ ส้ม ส้มแผ่นลำอ่ะ
ไหนนะ
มันก็ไม่เหลือ เอาไปเดี๋ยวปลาทูปลาทู
มาที่กินกันลูก มึงซื้อกินส้มแผ่นนี่
กินส้ม หมูจักมันได้เขียนไป
มึงซื้อบ้านแผล
หน้าอำเภอ
มึงไปถึงหน้าอำเภอมากันเนี่ย เออ บ้าน จะอร่อยหรือเปล่าเนี่ย อันนู้นอ่ะ ขอสีชาเหรอ
เท่าไหร่
กี่บาทอ่ะ
เขาบอกว่าอะไร
12 บาท 12 บาท
12 บาท 12 บาท 12 บาทอาจจะ
แต่ก่อน 10 บาท บนนี้ 12 นะ
ลำ ลำ ลำ
มันไม่ดี
อ่ะ คนนี้มึง 12 บาท นี่ด้วย
เรียบร้อย
บ้านผมมี 12 บาทเลย
แต่ว่าหน้าเขาให้ 2 บาท
มันก็ลำอยู่ มันก็อี้แหละ หมูมันแป้ง คลิปนี้สมศรีก็จบแค่นี้แหละ กดไลค์กดแชร์ด้วยสมศรี อันนี้ มีเวลาทำคลิปเลย ไปกรุงเทพฯ มาเหนื่อยเนาะ กินข้าวกับลูกกับหลาน กับปี้กับน้อง ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปสมศรีเด้อ ไปละ สมศรีไปแล้วเด้อ บ๊ายบาย